คาสิโน
ครับ
จริงๆก็ต้องเน้นนะคำว่าอะไรเนี่ย
อืม
คำมันยาวอ่ะคนก็เลยเรียกคาสิโน
Entertainment Complex สถานบันเทิงครบวงจร
ธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจร
ครับ
คำหลักคือคำว่าครบวงจรแต่เนื่องจากเนี่ยยาว
ครับ อืม
จริงการตั้งชื่ออะไรเนี่ยสำคัญมากแต่ชื่อนี้ก็ยาวเหลือเกินนะคะคนก็เลยเรียกคาสิโนนะล่าสุด
ครับ ทั้งที่คาสิโนเนี่ยไม่ได้มีอยู่ในกฎหมาย ไม่ได้มีในพรบเลยนะ
จริงๆมีนะคะมีในพรบใช่ใช่เพิ่งพิมพ์ฉบับเต็มออกมา
มีแล้วเหรอ เออ เห็นว่าเป็นเกมใช้คำว่าเกมใช่ไหม
ใช้คำว่าคาสิโนเลยค่ะมีอยู่ตั้งแต่หน้าแรกที่เป็น
อ๋อเหรอฮะ
นิยามเลยเนี่ยนิยามเนี่ยมีมาตรา3เนี่ยเขียนถึงสถานบันเทิงครบวงจร
อ่า อืม
ว่าหมายความว่าการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงตามบัญชีแนบท้ายพระราชบัญญัตินี้หลายประเภทรวมกันร่วมกับคาสิโน
ครับ
และนิยามคำที่2ก็คือคาสิโนหมายความว่าการจัดให้มีการเข้าเล่นหรือการเข้าพนันในสถานที่ที่กำหนดเป็นการเฉพาะ
อืม
เพราะฉะนั้นคือถ้าไม่มีคำว่าคาสิโนนะ
ครับ
จะไม่มีพระราชบัญญัตินี้ค่ะ
อื
เพราะว่าไอ้ประเภทธุรกิจอื่นๆมีกฎหมายครอบคลุมอยู่แล้ว
ม ครับ
แต่การที่มีพระราชบัญญัตินี้เนี่ยก็เพราะว่า ทั้งหมดที่อยู่ในพื้นที่นั้นมันจะมีคาสิโนอยู่ด้วย
อืม ครับ
มันจึงต้องมีการควบคุมเฉพาะ
มันเป็นของใหม่
ถ้าไม่มีคาสิโนอยู่ก็จะไม่มีพรบฉบับนี้แต่โบเห็นแล้วค่ะในบางอันอย่างที่มีอยู่เนี่ยข่าวที่สรุปอ่ะ
ครับ อืม
ก็บอกก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาข้ามคำว่าคาสิโนไป แต่เราพิมพ์พรบตัวจริงออกมาซึ่งมันยาว22หน้า
อืม ครับ มีแล้ว
มันก็มีคำว่าคาสิโนอยู่ตั้งแต่หน้าแรก
ครับผม
ค่ะแต่ว่าไอ้การจะควบคุมลงไปในรายละเอียดลึกๆเนี่ยก็จะเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการ
ครับ
ที่จะไปร่างต่อไป
อืม
แต่เบื้องต้นเนี่ยค่ะเราจะเห็นว่าเบื้องต้นเนี่ยมันจะมีการควบคุมเรื่องทุนจดทะเบียน
ครับ
นะของ คนที่จะมาขอรับใบอนุญาตเนี่ย การต่อใบอนุญาตขอเนี่ยครั้งละ 100,000 แต่ว่าตอนรับใบอนุญาตครั้งแรกนะคะ
ครับ
ฉบับละ 5,000 ล้านบาท
อืม
แล้วก็
ก็คือ 30 ปีใช่ไหมฉบับเดียว
แล้วก็ต่อรายปีอีกปีละ 1,000 ล้านบาท
อืม
นะคะ ต่ออายุใบอนุญาตฉบับละ 5,000 ล้านบาท
ครับ
รายปีอีก 1,000 ล้านบาท
อืม
ใบแทนใบอนุญาตฉบับละ 100,000 บาทอันนั้นเป็นใบแทนใบอนุญาตหมายถึงว่าก่อนที่จะได้ใบจริงนะคะ
ครับ
แล้วก็ค่าเข้าสถานประกอบการคาสิโนของผู้มีสัญชาติไทย
ครับ
ในพรบเนี่ยลงบัญชีแนบท้ายไว้ว่า 5,000 บาท
อืม
แต่ก็มีการคุยกันเยอะว่าตัวเลขนี้ปรับได้นะ
ครับ
เพราะว่าบางคนก็รู้สึกว่า 5,000 ก็จ่ายไหวกันเยอะนะ
อืม
ค่ะ
เอาก็ต้องการให้ เอาให้มันพอเหมาะพอควรนะ
ใช่ก็คงต้องไป
ไม่ใช่เปิดมาแล้วเจ๊งเลยเพราะค่าเข้าก็ไม่ไหวแล้วก็ไม่ไหวนะ
<laughs> คงต้องไปถกกันอย่างเป็นวิทยาศาสตร์นะคะ
เออ ครับ
ส่วนบัญชีแนบท้ายว่าแบบมีธุรกิจสถานบันเทิงอะไรอยู่ในนั้นบ้างเนี่ย มันก็มีอีกหลายอย่างอย่างที่เราเคยคุยกันนะ ไม่ว่าจะเป็นห้างโรงแรม ร้านอาหารไนท์คลับ สนามกีฬายอชต์คลับ
อืม
สถานที่เล่นเกม ก็ตรงนี้แหละคือคาสิโนด้วยนะคะสระว่ายน้ำสวนสนุก
สระว่ายน้ำสวนน้ำ
โอท็อป
กับ
และอื่นๆยังเติมได้อีก
อืม
ก็คือแล้วแต่กรรมการที่ตั้งมาจากกำหนดยังเติมได้อีก
ครับ
ค่ะ
นะฮะ